สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงคนที่จะได้สัตว์เลี้ยงใน อี พี ที่สามนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนนี้ฮะจะต้องมีหนึ่งคนที่ได้สัตว์นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะสปินไปเลยนะฮะ มาเลย สัตว์ใน อี พี ที่สามนะพยายามโอ้โอ้คนนี้ได้นะ เฉียดมากเลย ผมคิดว่าคนนี้จะได้แล้วพงทัศน์นะฮะ แต่ว่าคนนี้กลับลงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับว่าคนไหน นี่ครับ คนนี้ฮะ แต่เหมือนเขาจะได้สัตว์ไปใน อี พี ที่สองแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เหมือนเขาจะได้อีก หรือว่าผมจะให้คนอื่นดีกว่า ผมน่าจะ เออ น่า ผมน่าจะให้คนอื่นดีกว่านะครับ ก็เขาได้ เขา เขาเพิ่งได้มาล่าสุดนะ เดี๋ยวผมจะให้คนอื่นนะ เดี๋ยวจะไปสุ่มใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มใหม่นะ สิว่าจะได้คนไหนนะ นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมได้แต่คนนี้ เขาเพิ่ง เขาเพิ่งได้แบบล่าสุดไปนะ ขอให้คนอื่นบ้างเลยโอเคครับ ได้คนใหม่แล้วฮะ ผมขอไปดูก่อนนะครับว่าคนไหน นี่ฮะ คนนี้เลยฮะ นี่ไง คนนี้ชื่อ I am อะไรนะ ก็คนนี้ก็อย่าลืมติดต่อผมกลับมาแล้วก็แจ้งชื่อใน Roblox ด้วยนะ ที่ผมจะแอดไปนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ